สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่ที่ฮักทุกท่านเจ้าข้าเจ้าชื่อแก้มหอมภูแก้วสวนแก้วหรือว่าหมอแก้มหอมเป็นผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่หมายเลข 7 เจ้า สำหรับแก้มหอมเนี่ยเรื่องของการมองเมืองเชียงใหม่นะเจ้าหรือว่านครเชียงใหม่ของเราเนี่ยก็จะเป็นมุมมองที่มีความแตกต่างกัน2มุมนะเจ้าคือมุมแรกลักษณะของมุมที่คนที่บ่ได้อยู่เชียงใหม่นะเจ้าแล้วมองเข้าไปในเชียงใหม่ก็คือเป็นคนทั่วไปที่เปิ้นมาเปิ้นได้รู้จักเชียงใหม่ได้มาเยี่ยมได้มายามนะเจ้าได้มาแอวที่เชียงใหม่อันที่สองนะเจ้าก็คือมุมของที่แก้มหอมเนี่ยเป็นคนเชียงใหม่ แต่ว่าได้ไปดำเนินกิจการได้ไปเรียนรู้นะเจ้าได้ไปทำการทำงานที่ต่างประเทศแล้วมองกลับมาเชียงใหม่ ในลักษณะของคนที่มีพื้นเพของความเป็นเชียงใหม่หูลึกๆหูว่าบ้านเฮาเป็นอย่างไรวัฒนธรรมประเพณีลึกๆนิสัยคนบ้านเฮาความเป็นอยู่ นะเจ้า เป็นอย่างไรแบบลึกๆฉะนั้นมันมีสองอย่างวันนี้เนี่ยหลายๆคนที่สอบถามเข้ามาว่าเนี่ยอย่างแก้มหอมถึง ตัดสินใจที่จะลงมาสมัครนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ครั้งนี้นะเจ้าเพราะว่าก็อย่างที่รู้ว่าปกติแก้มหอมจะกลับมาเชียงใหม่ปีละเตื้อ ก็คือช่วงที่มาไถ่ชีวิตงัวควายมาทำบุญซึ่งเขาจะเป็นโครงการสะพานบุญจากอเมริกาแคนาดาปีละเตื้อ ก็จะเป็นช่วง กุมภามีนาเมษาจะครอบกันประมาณ3เดือนนี้ที่จะกลับมาทุกๆปี แล้วแก้มหอมจะมาเอาทีมงาน Good Idea TV เชียงใหม่ทีวีมาถ่ายทำงานนะเจ้าที่เป็นประเพณีของเราบอกว่าปีใหม่เมืองงานสงกรานต์งานนางงามลาบงานแม่ยิงแต่งย่องนะเจ้างานนางงามล้านนาไทยในอดีตคืองานอย่างต่างๆที่ มันเป็นงานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของเราอันนั้นก็หลายๆคนก็จะฮู้เพราะว่ามาก็จะฮู้จักสื่อแล้วก็ได้อู้ได้ พบเจอกับพี่น้องชาวเชียงใหม่ของเรานะเจ้า ครั้งนี้เนี่ยที่แก้มหอมตัดสินใจลงเนี่ยก็เนื่องจากว่าทุกปีที่เวลาปิ๊กมาเชียงใหม่เนี่ยก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะเจ้าเห็นทั้งความเปลี่ยนแปลงที่ มันเจริญก้าวหน้าไปนะเจ้าแล้วก็ยังเห็นซึ่งวัฒนธรรมบางอย่างที่เห็นแล้วรู้สึกว่าหวงแหนและอยากให้เชียงใหม่เป็นหนึ่งเดียวในโลกที่ยังมีความเจริญก้าวหน้านะเจ้ามีการขยายตัวนะเจ้ามีการลงทุนมีคนหน้าใหม่มีชาวต่างชาติมีอย่างเข้ามาแต่ว่าเขาก็ยังมีวัฒนธรรมที่เมื่อใดเขาเดินไปที่ไหนนะเจ้าไปอู้กับใครประเพณีวัฒนธรรมการอู้กันจ๋าการใจกำเมืองนะเจ้าการอู้ม่วนๆรอยยิ้มน้ำใจไมตรีของเราเนี่ยยังอยู่ฉะนั้นเนี่ยก็เลย ปีนี้นะเจ้าเป็นปีที่แก้มหอมค่อนข้างจะพร้อมนะเจ้าแล้วก็พอมีเวลาเนื่องจากมีการขยายงานมาที่ประเทศไทย มีฐานการผลิตในประเทศไทยเพื่อจะทำการส่งออก รวมทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวนะเจ้าเรื่องของบริษัททัวร์อย่างต่างๆ ที่จะหารายได้เข้าสู่เจียงใหม่ รวมทั้งประเทศไทยตัวก็เลยได้ตัดสินใจที่จะมาทำแล้วก็เลยคิดว่าอยากจะขอมีโอกาสได้มอบไอเดีย แล้วก็ได้คิดได้มีโอกาสที่จะใช้ความคิดความรู้สึก ที่เราคิดไว้ว่าเราอยากจะให้เจียงใหม่ไปเป็นแบบไหนมุมมองไหนนะเจ้าซึ่งถ้าแก้มหอมมาลงสมัครนายกเทศมนตรีก็คงบ่มีโอกาสที่จะได้มาบอกมากล่าวนะเจ้ามาให้ไอเดียแล้วก็จะมาขอเปิ้นฮ้องว่าโอกาสในการที่จะเป็นคนขับเคลื่อนเชียงใหม่นะเจ้า เปลี่ยนแปลงพลิกโฉมเชียงใหม่ แต่ว่ายังคงซึ่งวัฒนธรรมดีๆ ความเป็นเจียงใหม่ของเราที่เป็นหนึ่งเดียวในโลก อันนี้ก็คือที่ไปที่มาความคิดในส่วนของแก้มหอม แล้วก็รวมทั้งคนอื่นๆ ที่ไม่ได้อยู่ในเจียงใหม่แล้วก็มองมาเจียงใหม่ แล้วความที่เป็นคนเจียงใหม่อยู่ในเจียงใหม่ พอเจียงใหม่อย่างใด ฉะนั้นมองได้ทั้งสองมุมนะเจ้า สำหรับการสมัครครั้งนี้นะเจ้าพี่แก้มหอมได้เบอร์7นะเจ้าก็เลยเป็นหมอแก้มหอมเบอร์7แล้วก็เป็นที่มาของแก้มหอม 7 Miracle หรือว่าแก้มหอม 7 สิ่งมหัศจรรย์ของนครเจียงใหม่ ที่ถือว่าเป็นนโยบายเป็นความตั้งใจนะเจ้าของแก้มหอมแล้วก็ทีมงานทุกๆคน ก็ Miracle แรกนะเจ้าที่จะอู้ถึงก็คือว่าสิ่งมหัศจรรย์แรก คือความที่ตอนนี้ประเทศไทยเรานะเจ้าเขาขยับไปอีกนิดนึงไกลกว่าเจียงใหม่ก็คือประเทศไทยนะเจ้าเรากำลังเข้าสู่ AEC นะเจ้าหรือว่า Asian Economic Community นะเจ้าก็มีเพื่อนบ้านต่อไปซึ่งจะเปลี่ยนการเปิดกว้าง เวลาเหลือแค่ปีปลายเท่านั้นใกล้ๆจนนี้แก้มหอมก็อยากจะให้เจียงใหม่เนี่ยนะเจ้าเป็นศูนย์นะเจ้าทางภาคเหนือของเราหรือว่าเป็นเปิ้นฮ้องว่าเป็น Northern Hub นะเจ้าหรือว่าเป็นเจียงใหม่ Hub ซึ่งเรามีสนามบินเชียงใหม่ International อยู่แล้ว ซึ่งได้เปรียบที่อื่นๆเปิ้นในทางภาคเหนือนะเจ้าฉะนั้นเนี่ยในส่วนของเรื่องของ AEC นี่นะเจ้าครั้งบอกว่าประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศ ปีที่แล้วแก้มหอมมีโอกาสได้เดินทางไปเรื่องของ AEC กับทางคณะผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์นะเจ้าไปในนามสื่อก็ได้ไปที่ประเทศพม่านะเจ้าประเทศพม่านี่หลายๆคนก็จะคิดเข้าใจว่าเป็นประเทศที่ด้อยกว่าเฮาด้อยพัฒนากว่าเฮาใช่อยู่นะเจ้าแต่ว่าบัดเดี๋ยวนี้พม่าเปลี่ยนไป เมื่อ 15 ปีก่อนแก้มหอมเคยมีโอกาสทำงานที่ประเทศพม่าถึง 3 ปีนะเจ้าว่าจะอยู่ที่ย่างกุ้งมันดาเลเมมิวพะโคตองจี ซึ่งถือว่าเป็นหัวเมืองใหญ่ๆของพม่า วันนี้ แก้มหอมกลับไปทุกอย่างเปลี่ยนไปมาก แล้วเมืองหลวงเมืองใหม่ของทางพม่าก็คือเนบิดอนะเจ้าทำไมพม่าถึงใช้เนบิดอเพราะว่าเปิ้นมองเรื่องของการทำฮับเพื่อจะรับ AEC ตั้งประเทศไทยเฮาเหมือนกัน ตั้งเหนือเฮาเชียงใหม่แน่นอนที่เปิ้นกำลังมองว่าควรจะเป็นและเฮาก็น่าจะเป็น ซึ่งในบรรดา จังหวัดต่างๆ ในภาคเหนือเนี่ยเชียงใหม่เฮาพร้อมที่สุด ฉะนั้นแก้มหอมก็อยากจะทำเชียงใหม่เนี่ยนะเจ้าให้มันเข้มแข็งในการที่จะเป็นฮับภาคเหนือเพื่อจะรับ AEC ที่จะเข้ามาในเร็วๆนี้นะเจ้า สำหรับเรื่องของการโซนนิ่งเขตเมืองนี้นะเจ้าก็คงจะต้องปรึกษากับผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในโซนนิ่งอย่างต่างๆ เพื่อจะเข้าลึกเข้าไปถึงว่าในโซนตรงนั้นเนี่ยมีใครอยู่มีกิจการมีร้านค้ามีอย่างอยู่ แล้วเราจะแบ่งระบบโซนนิ่งเพื่ออย่างนะเจ้าเช่น ระบบธุรกิจตรงนั้นเป็นธุรกิจอย่างควรจะเหมาะสมบ่เหมาะสมเป็นเขตอุตสาหกรรมต้องมีการบำบัดน้ำเสียบอกนะเจ้าหรือว่าเป็นเขตที่มีเสียงดังเป็น entertainment หรือเปล่า เป็นเขตที่มีนักเรียนอยู่กินเหล้ากินเบียร์นะเจ้าซึ่งจะบ่งบอกถึงลักษณะการขับรถนะเจ้าการดำเนินชีวิตผู้คนแถวนั้น เรื่องของโซนนิ่งเนี่ยเราจะต้องลงลึกแต่ละโซนแต่ละโซน ซึ่งจะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญนะเจ้าแล้วผู้ที่เปิ้นดูแลเรื่องระบบโซนนิ่งมาก่อนเนี่ยมาปรึกษามาอู้กันว่าเราจะทำอย่างไรให้เกิดความเหมาะสม แล้วก็ ดีที่สุดดีสำหรับทุกฝ่ายนะเจ้า เรื่องของ AEC นะเจ้าเรื่องของอาชีพเรื่องของรายได้นะเจ้าเจียงใหม่นะเจ้าเฮามีที่มารายได้เฮาต้องดูพื้นเพของคนบ้านเฮาก่อน 1. เฮาเป็นเมืองประเพณีวัฒนธรรมฉะนั้นเจียงใหม่เป็นจังหวัดแหล่งท่องเที่ยว ทุกคนจะฮู้นะเจ้าว่าเมื่อใดที่อยากจะมาแอวอยากจะมาแอวเจียงใหม่เพราะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยว อันที่สอง ก็คือเรื่องของอุตสาหกรรม หัตถกรรม ไม่ใช่อุตสาหกรรมหนักนะเจ้าเป็นอุตสาหกรรมหัตถกรรม งานฝีมือ งานพื้นบ้าน นี่คือที่มารายได้เป็นตี้ฮู้ทั่วกันบอกว่าในประเทศไทยหรือต่างประเทศว่า ถ้าอยากจะได้งานหัตถกรรม ศิลปะหัตถกรรม จะต้องมาตังเหนือมาตังเจียงใหม่โดยเฉพาะเจียงใหม่เฮานะเจ้าบอกว่าจะเป็นบ้านทวายบอกว่าจะเป็นงานพวกงานปักอย่างเช่นประเดี๋ยวนี้ในตัวเมืองเจียงใหม่ที่แก้มหอมทำก็คือการขายส่งนะเจ้าเสื้อผ้า ที่เป็นตังเจียงใหม่ตังเหนือเฮาที่ทำจากเจียงใหม่คือ Made in เชียงใหม่ เป็นเสื้อผ้าเป็นเครื่องประดับ เป็นกระเป๋า เป็นของตกแต่งบ้านอย่างต่างๆ นั่นคืองาน handicraft ก็คืองานฝีมือทางบ้านเฮาอันนี้เป็นมันจะเกี่ยวเนื่องกับวัฒนธรรม แล้วก็แหล่งที่มารายได้ เพราะของหมู่นี้เนี่ยทำให้ทุกบ้านทุกเฮือนที่เปิ้นทำสินค้านะเจ้าหรือว่าทำกิจกรรมประเภทเนี่ยมีรายได้ แล้วก็ถ้าเกิดไปนึกว่าถ้าจะทำให้เจียงใหม่ให้เจริญเจริญก้าวหน้าไป แล้วก็จะไปแข่งอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นนะเจ้าใกล้เคียงอย่างเช่นสิงคโปร์มันเป็นประเทศน้อยๆนะเจ้ามีพื้นที่เท่ากับจังหวัดนนทบุรีน้อยกว่าเจียงใหม่บ่ฮู้กี่สิบเท่า แต่ว่าประเทศเปิ้นบ่มีเปิ้นฮ้องว่าบ่มีศิลปะบ่มีวัฒนธรรมบ่มีประเพณีที่เป็นพื้นบ้านจริงๆ ฉะนั้นเปิ้นจะขายเรื่องหมู่นี้ไปได้ ฉะนั้นอย่างสิงคโปร์เปิ้นต้องขายความเจริญก้าวหน้า ขายแบบอย่างที่มันเจริญสุดๆ คนอยากไป เพราะไปขายศิลปะวัฒนธรรมน้องอยากไปดูป่ะสิงคโปร์ว่ามีใครอยากไป ถ้าคิดถึงศิลปะวัฒนธรรม ความเป็นอยู่ไออย่างมาดูอย่างแบบเนี้ย ฉะนั้นเนี่ยเจียงใหม่เฮาไปแข่งแบบนั้นกับเปิ้นมาได้เฮาต้องส่งเสริมทางด้านศิลปะวัฒนธรรมนะเจ้าส่งเสริมการท่องเที่ยว ส่งเสริมการส่งออก ซึ่งพวกนี้เป็นแหล่งที่มารายได้ของคนเจียงใหม่อย่างหนึ่งนะเจ้า ที่ถือว่าสำคัญในมุมมองของแก้มหอมแล้วก็คิดว่ามันเป็นแถมตัวหนึ่งซึ่งเฮาดึงดูดคนต่างชาติเข้ามา เปิ้นมาเปิ้นอยากเห็นศิลปะเห็นวัฒนธรรม เห็นกำอู้กำจ๋านะเจ้าเห็นน้ำใจไมตรีลักษณะ ซึ่งบุคลิกตรงเนี้ยของคนเจียงใหม่เนี่ยเขาจะไปที่ใดในโลกจะมีความแตกต่างกันหมด ถ้าดึงไปเรื่อง AEC ตรงนี้เราอาจจะมีความใกล้เคียงกับประเทศอย่างรู้ไหมประเทศลาว มีความใกล้เคียงกันมากนะเจ้า แต่ลาวเนี่ยที่หลวงพระบางเพื่อเป็น World Heritage ก็คือเป็นมรดกโลกไปแล้วเปิ้นสามารถคงความตรงนั้นได้หนักแน่นกว่าเฮาแต่ว่าความเจริญก้าวหน้าเนี่ยเจียงใหม่เนี่ยไปไกลกว่า ฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเราจะต้องใช้ให้มันเป็นประโยชน์ คือเราต้องทั้งเจริญก้าวหน้า แต่ว่าวัฒนธรรมของเรานะเจ้าความเป็นอยู่ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีเราจะต้องเข้มแข็งนะเจ้า มหัศจรรย์การศึกษานะเจ้าหรือว่า Miracle of Education พี่แก้มหอมมีความคิดว่าอยากจะฮื้อเจียงใหม่เนี่ยเป็นเปิ้นฮ้องว่าเป็นฮับของการศึกษา ก็คือเรื่องของการส่งลูกส่งหลานไปเรียน เหมือนกับที่เรานึกถึงวันนี้ถ้าเราอยากจะส่งลูกไปเรียนใกล้ๆ เพื่อจะได้ภาษาอังกฤษกับภาษาจีนเราส่งลูกไปไหนเราส่งลูกไปสิงคโปร์แต่อังกฤษได้กลับมาสแลงนะ <laughs> ฉะนั้นเนี่ยก็เลยนึกถึงว่า เอ๊ะทำไมเราบ่ทำเจียงใหม่คือกับทุกๆคนบอกว่าจะในเอเชียหรือว่าทั่วไป ถ้าเกิดเรามีความเข้มแข็งว่า ถ้าเกิดอยากจะส่งลูกเนี่ยมาเรียนภาษาอย่างต่างๆ เนี่ยคือส่งมาเรียนที่เจียงใหม่เขาจะเป็นฮับเรื่องการศึกษาเรื่องภาษาการศึกษาไม่ใช่เฉพาะภาษาอย่างเดียวนะ เรื่องการศึกษาตัวก็มีระดับอย่างต่างๆนะเจ้าระดับประถมมัธยมปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก แต่ว่าภาษาเปิ้นฮ้องว่าภาษาคือหน้าต่าง เมื่อใดที่เขาอู้ภาษาได้มันจะเปิดหน้าต่างหนึ่งบาน อย่างน้องอู้ภาษาไทยได้มีหน้าต่างหนึ่งบาน อู้ภาษาอังกฤษได้มีหน้าต่างหนึ่งบาน อู้ภาษาจีนได้มีหน้าต่างหนึ่งบาน ภาษาคือหน้าต่างในการเปิดสู่โลกกว้าง ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถทำให้เจียงใหม่เนี่ยเป็นเปิ้นฮ้องว่าเป็นฮับหรือว่าเป็นศูนย์การศึกษา นะเจ้าเราเชิญอาจารย์จากที่ต่างๆมาทำโรงเรียนเป็นศูนย์ภาษา เปิ้นส่งลูกส่งหลานมาพ่อแม่เขาก็ต้องตวยมา เพราะว่าเจียงใหม่เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับที่อื่นเนี่ยหนึ่งคือเรามีความสะดวกสบายนะเจ้า คือมองเห็นว่ามันมีความเจริญมีความก้าวหน้าบ่ใช่กันดารบ่ใช่ทุกข์ยากอะไรอย่างแบบนั้น ส่งลูกส่งหลานมาพ่อแม่ก็มาอยู่มีความสุข ยังมีความเป็นธรรมชาติ เดินไปไหนขับรถไปไหน น้องยังเห็นสีเขียวสีอย่างอยู่ อยู่กรุงเทพไปต่อหรอ วันหนึ่งอาบน้ำเหนียวตัวขนาดเลย อากาศก็บดีมลพิษก็หนักสีเขียวก็หาบ่เจอ แล้วชีวิตเนี่ย มันบีบคั้นมากเลย แต่ละวันแต่ละวันมันไม่ใช่อย่างเชียงใหม่อะวันหนึ่งไป3 4 5 ตี้ได้ ฉะนั้น ถ้าเกิดว่าเปิ้นเอาลูกเอาหลานเนี่ยแทนที่จะส่งไปเรียนที่อื่น ส่งมาเรียนที่เชียงใหม่ ความรีแลกซ์ความเป็นครอบครัว ความเป็น ใช้ชีวิตการเป็นอยู่เนี่ยมันมีความสุข ฉะนั้นพี่แก้มหอมคิดว่า ถ้าเราสามารถทำให้เชียงใหม่เป็นฮับเรื่องการศึกษาได้เนี่ย นอกจากว่าเราจะเสริมสร้างรายได้ แล้วก็ชื่อเสียงเพราะคนที่มาเรียนจบเชียงใหม่ละอ่อนแถมน้อยมันใหญ่ขึ้น มันก็ไปเผยแพร่วัฒนธรรมประเพณีให้กับเชียงใหม่เหมือนกัน ฉะนั้นถือว่ามันเป็นผลพลอยได้หลายทางเรื่องของการศึกษา คือเรามามองเฉพาะเรื่องการศึกษา มองทางด้านอื่นตัวเมื่อละอ่อนจบไป มันก็คือ benefit คือกำไรของทางเชียงใหม่เหมือนกัน แหล่งที่มารายได้ของเชียงใหม่ก็คือ1ก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวนะเจ้าเพราะว่าจังหวัดเชียงใหม่เฮาเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวดังระดับโลกนะเจ้าขึ้นระดับต้นๆของทางเอเชีย เมื่อก่อนนี้เฮาขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของเอเชีย ตอนหลังก็มีที่ต่างๆที่เป็นพัฒนาขึ้นมาแข่งขันกับเฮานะเจ้า1คือเรื่องของท่องเที่ยว2เรื่องของส่งออกนะเจ้าทางด้านศิลปะหัตถกรรมนะเจ้า เรื่องของงานฝีมือนะเจ้างานแกะสลักเสื้อผ้าอย่างมูเนี่ยที่กำหอมทำอยู่ก็เหมือนกันก็คือเป็นงานหัตถกรรมงานฝีมือนะเจ้า นอกจากนั้นเนี่ยที่สำคัญทำอย่างในบ้านเฮาเนี่ยเปิ้นฮ้องว่าดินท่าอุดมสมบูรณ์อากาศดี ฉะนั้นเนี่ยเรื่องของผักไม้ใบหอม ผลไม้พืชผักเกษตรกรรม ชาวนาชาวไร่หมู่เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นรายได้หลักแก้มหอมเนี่ยอยากจะให้เชียงใหม่เนี่ยเป็นมีความโด่งดังเรื่องของผักปลอดสารพิษ หรือว่าเป็นลักษณะของออร์แกนิกนะเจ้าที่เราจะเพาะปลูกผักแล้วบ่มีสารพิษ ถ้าเราสามารถเชื่อมโยงสิ่งต่างๆ รวบรวมสิ่งต่างๆเนี่ยประสานเข้ามาได้นะเจ้า มันก็จะเป็นเปิ้นฮ้องว่าเป็น benefit เป็นผลพลอยได้ของทุกๆคนเหมือนกัน เรื่องของความสะอาดนี่จริงๆ เป๋นเรื่องเชิดหน้าชูต๋านะเจ้า เจียงใหม่เฮา เนื่องจากว่าเฮาเป๋นเมืองตี้ยังเขียวอยู่ ถ้าเปรียบเทียบกับเมืองใหญ่ๆ เมืองอื่นนะเจ้า เจียงใหม่เฮาเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเจ้า อย่างตี้บอก เมื่อคนนักขึ้น ครัวก็นักขึ้น ขยะก็นักขึ้นนะเจ้า อาจจะต้องมาจัดการระบบเรื่องของการแบ่งแยกขยะตวยนะเจ้า แล้วก็อยากจะเห็นความสะอาด แล้วก็กฎระเบียบการควบคุมความสะอาดให้มากกว่านี้ แล้วก็จัดระเบียบตรงนี้ให้นักขึ้นนะเจ้า ปี้แก้มหอมว่าคนบ้านเฮานี่มีสุขภาพค่อนข้างจะได้เปรียบกับตี้อื่น เนื่องจากอากาศนะเจ้า เนื่องจากอากาศ ใครว่า โอ้ มาเจียงใหม่อากาศดีนะเจ้า อากาศดีกว่าตี้อื่น แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย เรื่องของสุขภาพตี้สำคัญแหมอย่างนึ่งก็คือเรื่องของอาหารก๋านกิ๋นนะเจ้า คนเฮานี่เปิ้นฮ้องว่ากิ๋นอะหยังอย่างใดก็ได้แบบนั้นนะเจ้า มันก็เป๋นอีกหนึ่งศาสตร์ตี้แก้มหอมเฮียนอยู่ ก็คือตี้จบมาก็คือเป๋นด้านของ Master Herbalist นะเจ้า เป๋นผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมุนไพร แล้วก็ตอนนี้เฮียนปริญญาเอกเป๋น Holistic Health นะเจ้า Practitioner ก็คือเป๋นก๋านรักษาโดยก๋านใจ๊สมุนไพรและก็ธรรมชาติบำบัดนะเจ้า ซึ่งสาขาเอกตี้ลงไว้ก็คือเป๋น Cancer Therapy คือก๋านรักษามะเร็งโดยตี้บ่ใจ๊สารเคมี คราวนี้เนี่ยมันก็ทำหื้อไอ้แก้มหอมได้นึกตอนนี้ก็ได้มาลงทุนนะเจ้า มาซื้อตี้ไว้ตรงแถวสารภี เพื่อจะทำเป๋นศูนย์สมุนไพรและศูนย์รักษานะเจ้า บอกว่า แต่ว่าตั๋วหลักก็คงจะเป๋นเรื่องของมะเร็งนะเจ้า ก็คือ Cancer Therapy คือก๋านรักษาโดยตี้บ่ใจ๊สารเคมี แต่ว่าเฮาก็มีโรคอื่นคือกั๋น บ่ว่าจะเป๋นโรคอื่นนะเจ้า ก๋านล้างลำไส้ ล้างตับ โรคเบาหวาน โรคอะหยังต่างๆ นานา ตี้เฮาจะหลีกเลี่ยงก๋านใจ๊สารเคมีอย่างต่างๆ เหมือนกั๋น เดี๋ยวนี้คนนะเจ้าบ่สบายนัก คนบ่สบายนัก ก็จะหาตี้ไปรักษา แต่นอกจากก๋านตี้จะหาโรงพยาบาลแล้ว เปิ้นยังหาตี้พักฟื้น ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเฮาสามารถทำเจียงใหม่เนี่ยหื้อเป๋น Healthy Hub ก็คือว่า เมื่อนึกถึงสถานที่ตี้อยากจะรักษาตั๋ว อยากจะไปพักฟื้นนะเจ้า อยากจะมีพยาบาล อยากจะมีคนดูแล เมื่อยามอยู่นะเจ้า หรือว่าพักฟื้นอยู่ในสถานที่นั้น มีอาหาร มีสมุนไพรดีๆ อยู่ ก็เลยนึกความคิดนี้ขึ้นมาว่าเจียงใหม่เฮาน่าจะเป๋นเกี่ยวกับ Healthy Hub ได้ ก็คือว่าเป๋นศูนย์สุขภาพ บ่ว่าจะเป๋นอย่างต่างๆ เดี๋ยวนี้เฮามีโรงพยาบาล บ่ว่าเครื่องมือตี้ทันสมัยเฮาก็มีนะเจ้า เฮาบ่ใจ้ว่ารักษาเฉพาะทางด้านธรรมชาติอย่างเดียว ก๋านตรวจรักษานะเจ้า ก๋านค้นหาโรคภัย ก๋านค้นหาเซลล์อย่างต่างๆ นั้น เฮาก็มีเครื่องมือตี้ทันสมัยนะเจ้า อยู่ตี้เจียงใหม่เหมือนกั๋น เฮามีโรงพยาบาลใหญ่ๆ ซึ่งแถวๆ ภาคเหนือนี้เปิ้นก็ส่งเข้ามารักษาตี้นี่เหมือนกั๋นนะเจ้า มีอยู่หลายโรงพยาบาลเหมือนกั๋น ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเฮาร่วมมือกั๋นนะเจ้า ทั้งก๋านรักษาตี้ใจ๊ทางด้านสมุนไพร ธรรมชาติบำบัด ก๋านพักฟื้นสำคัญมากนะ เพราะว่าคนตี้ไปรักษาในโรงพยาบาลอาจจะมีก๋านผ่าตัด มีก๋านรักษาอย่างต่างๆ 5 วัน 10 วัน 20 วัน แต่หลังจากนั้นต้องก๋านก๋านพักฟื้น ต้องก๋านก๋านดูแลนี่แหละ สถานที่ไหน ที่จะไปพักฟื้นที่ได้อากาศดีๆได้กินอาหารดีๆมีสมุนไพรดีๆกิน ไอ้ก็หอมคิดว่าพี่เข้มหอมคิดว่าที่เชียงใหม่เนี่ยเหมาะสมแล้วเราน่าจะทำ ซึ่งตรงนี้นี่ นอกจากจะเป็นเรื่องที่มาของรายได้แล้วยังจะเป็นเรื่องของชื่อเสียงในทางที่ดีนะเจ้าซึ่งเป็นด้านภาวะจิตใจแล้วเรายังมีที่เชียงใหม่เราอย่างที่ฮู้ว่าเรามีวัดวาอารามเรื่องของศาสนานะเจ้าเพราะว่าจะเป็นศาสนาอย่างต่างๆที่นี่เราจะอยู่กันด้วยความสงบสุขแล้วก็สามารถแบบว่าคนทางพุทธก็จะสบายเดี๋ยวเปิ้ลเนาะ เพราะว่าเขามีวัดมีสถานที่ธรรมบุญอยู่หลายๆที่ฉะนั้นแก้มหอมคิดว่าเชียงใหม่เราน่าจะเป็น Healthy Hub ที่ดีที่สุดในโลกที่หนึ่งนะเจ้า การทำงานทุกวันนี้นะเจ้าใน บ่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหนก็ตามนะเจ้าถ้าคนที่ทำงานเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการทำงานในการ cooperation กันก็คือมีการร่วมมือกัน นะเจ้าบ่มีใครเป็นซูเปอร์แมนบ่มีใครเก่งอยู่คนเดียวทำงานอยู่คนเดียวการที่เฮาเปิดใจเฮาเปิดกว้าง นะเจ้าเฮายอมรับความสามารถเฮาเคารพ เปิ้นฮ้องว่าความเชี่ยวชาญประสบการณ์ของผู้ที่เปิ้นเก่งกว่าเฉพาะด้านเก่งกว่าแล้วก็เป็น duty เป็นหน้าที่ของเปิ้นเนี่ยพี่แก้มหอมคิดว่าตรงนั้นน่ะมันจะทำให้สารทุกอย่างเนี่ยเข้ามาสู่ความสมบูรณ์ ของการเป็นเมืองเจียงใหม่มากขึ้น ทั้งหมดที่ถือว่าเป็นนโยบายนะเจ้าหรือว่าความตั้งใจที่คนหลายๆคนนะเจ้าแล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุกคนคงอยากจะรู้ว่าแก้มหอมมาสมัครเป็นนายกเทศมนตรีแก้มหอมอยากจะทำอย่างนะเจ้ามีไอเดียอย่างมีจุดประสงค์มีเป้าหมายมี vision มีการมองเห็นอย่างของเจียงใหม่นะเจ้าย้อนตั้งแต่อดีตจนถึงอนาคตที่เราเอามาประมวลกันนะเจ้าเพราะว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างรายได้นะเจ้าจริงๆแล้วเป็นการสร้างรายได้ทั้งพ่อแม่พี่น้องนะเจ้าที่เป็นคนทำงานหรือว่าเราเนี่ย การแย่งงานกันอยู่แล้วแล้วรวมทั้งเป็นอนาคตของน้องๆของลูกของหลานเราที่กำลังเรียนหนังสืออยู่ที่เรามองพ่อแม่เวลาเลี้ยงลูกมาเพื่อกับพ่อว่าโอ้ใหญ่มามันอย่างเงี้ยการเงี้ยงานอย่างเนาะมันจะประกอบอาชีพอย่างเนาะมันจะเป็นคนดีก็มันจะอยู่อย่างใดอันนั้นนี่ก็คือการสร้างอนาคตให้ลูกให้หลานเราเหมือนกันไม่ใช่ว่าคนที่ได้จะเป็นคนปัจจุบันนี้ที่เราอยู่กันอีกเรานึกถึงลูกเขานะเจ้าที่ใหญ่มาจะมีการมีงานจะไปไหนแล้วก็ความอบอุ่นของครอบครัวความปลอดภัยนะพ่อแม่ก็เป็นห่วงลูกฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันรวบรวมกันหมดเราอยากให้ลูกเขาใหญ่เห็นลูกเขาเจริญเติบโตแต่เราก็ยังอยากเห็นลูกนะเจ้าอยู่ในประเพณีอยู่ใน เปิ้นฮ้องว่ามีคุณธรรมอยู่ในวัฒนธรรม สืบสานวัฒนธรรมเจียงใหม่เฮาซึ่งบ่มีตี้ไหนในโลกใบนี้ ก็มีตี้เจียงใหม่เฮาซึ่งถ้าเกิดว่ารุ่นเฮาหมดไปเนี่ยลูกหลานถ้ามันบ่เฮียนฮู้ถ้าเขาบ่ฮู้จักเก็บรักษาไว้มันเกิดจะเก็บบ่ได้นะเจ้ารวมทั้งการเจริญก้าวหน้าที่กระผมบอกไปเรื่องของ AEC ทุกคนจะต้องหันมาใส่ใจแล้วก็เตรียมรับ เพราะว่ามันเป็นอย่างที่เข้ามาแน่นอน ในเวลาปีปลายนั้นเวลาผ่านไปรวดเร็วเราจะเห็นตรงนี้ถ้าเราบ่ฮู้จักเตรียมตัวบ่ฮู้จักเตรียมตั้งแต่ ทุกด้านนะเจ้าตั้งแต่หน่วยงานน้อยๆจนถึงหน่วยงานใหญ่ๆเนี่ยพอถึงเวลาตรงนั้นแล้วเราจะวุ่นวายเราจะบ่สามารถจะจัดการอย่างมันได้นะเจ้าเรื่องของ การศึกษา ก็อย่างที่บอกไปนะเจ้าเราก็อยากถ้าเกิดว่าเราเป็นแหล่งการศึกษาเป็นฮับเรื่องการศึกษาเราบ่ต้องส่งลูกไปไกลนะมีพ่อมีแม่ ก็อยากจะให้ลูกๆเรียนอยู่ใกล้ๆบ่มีใครอยากจะให้ลูกไปไกลในต้นไหนเมินๆนอกจากที่ว่าตรงที่กำหอมบอกว่าเรื่องของการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมตรงนั้นมันก็จะเป็นคอร์สสั้นๆซึ่งเราก็มั่นใจเวลาเราส่งลูกไปเรียนแบบนั้นรู้ว่าลูกเขาเป็นอย่างใดกินอยู่อย่างใด ติดต่อกันอย่างใดนะเจ้าฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่แก้มหอมบอกมาเนี่ยมันคือ เปิ้นฮ้องว่าวิถีชีวิตนะเจ้าที่คนเจียงใหม่เฮาจะต้องเก็บรักษาไว้เป็นวิถีชีวิตที่คนเจียงใหม่เฮาจะต้องเรียนรู้จะต้องพัฒนาจะต้องปรับปรุงจะต้องดูแล แล้วก็จะต้องรับเตรียมตัวให้ดีในการรับพวกนั้นนะเจ้าก็สิ่งต่างๆที่แก้มหอมเว้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริงๆแล้วสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะเจ้าไม่ใช่สิ่งที่นึกกันไป อาจจะเป็นโครงการที่บ่ได้ เป็นนโยบายที่แก้มหอมฮือมานี่คือเป็นนโยบายที่เกิดขึ้นแน่นอนกำลังจะเกิดขึ้นแล้วเป็นนโยบายที่ถ้าทุกคนเพราะว่าแก้มหอมหรือว่าท่านอื่นที่ เกิดเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าได้มาเลือกตั้งนะเจ้าถ้าเกิดว่าเปิ้นได้ก็สามารถนำไปปฏิบัติได้แต่ว่าอย่างใดก็ตามนะเจ้าด้วย ประสบการณ์นะเจ้าการเรียนรู้การเดินทางการทำงานที่แก้มหอมได้ทำงานมาหลายๆประเทศนะเจ้าและการเรียนรู้ การได้รับข้อมูลการมีเพื่อนฝูงนะเจ้าต่างๆที่ได้แนะนำ ที่ให้สั่งสมประสบการณ์และความรู้เขาเนี่ยแก้มหอมคิดว่าแก้มหอมสามารถนำมาใช้นะเจ้านำมาให้มาเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องซึ่งเป็นผืนแผ่นดินที่แก้มหอมเกิดจากที่เจียงใหม่นะเจ้าทั้งเกิดทั้งใหญ่ทั้งศึกษาแล้วก็คิดว่าในเวลานี้แก้มหอมเนี่ยพร้อมนะเจ้าแล้วก็มีทีมงาน ซึ่งแก้มหอมไม่ได้ทำงานคนเดียวแก้มหอมมีทีมงานที่จะทำงานตรงนี้เนี่ยให้มันประสบความสำเร็จให้มันเดินทางให้มันก้าวหน้าไปด้วยกัน ก็อย่างใดก็ฝากให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะเจ้า สิ่งต่างๆที่แก้มหอมจะทำนั้นน่ะ แก้มหอมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีๆทุกอย่างนะเจ้าเป็นอนาคตของลูกหลานเฮานะเจ้าเป็นสิ่งที่จะสืบสานวัฒนธรรมประเพณีบ้านเฮาไปได้ดีก็อย่างใดฝากไว้นะเจ้าถ้าเกิดว่าพ่อแม่พี่น้องอยากจะเห็นสิ่งต่างๆเกิดขึ้นนะเจ้าช่วยกันมาสนับสนุนแก้มหอมถ้าพ่อแม่พี่น้องบอกออกมาเลือกแก้มหอมแก้มหอมก็คงบ่ได้มารับใช้พ่อแม่พี่น้องนะเจ้าแก้มหอมก็คือ แก้มหอมภูแก้วสวนแก้วหรือว่าหมอแก้มหอมนะเจ้าเป็นผู้ลงสมัครหมายเลข7นะเจ้าแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุด ในการลงสมัครและเลือกตั้งครั้งนี้สิ่งที่แก้มหอมอยากจะเห็นที่สุดคืออยากจะให้การเลือกตั้งนายกเทศมนตรีครั้งนี้เป็นครั้งที่มีพี่น้องชาวเชียงใหม่ออกมาใช้สิทธิ์เยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ นะเจ้าจะเป็นแก้มหอมหรือจะเป็นใครก็ตามแต่ว่าอยากจะเห็นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเจ้า วันอาทิตย์นะเจ้าอาทิตย์ที่3พฤศจิกายนนี้นะเจ้าขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่เฮาทุกๆคนนะเจ้าออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งนะเจ้าเลือกเอาว่าอยากจะได้นายกแบบไหนอยากจะได้ไขนะเจ้าแต่ถ้าเกิดว่า ได้ฟังนะเจ้าได้เห็นได้ยินนโยบายที่แก้มหอมได้บอกไปแล้วก็อยากจะให้แก้มหอมรับใช้ก็จะไปลืมนะเจ้ามากาบัตรลงคะแนนเลือกตั้งนะเจ้าแก้มหอมภูแก้วสวนแก้วหรือว่าหมอแก้มหอมหมายเลข7นะเจ้าไปที่คูหากาหมายเลข7ก็จะได้แก้มหอมมาเป็นลูกเป็นหลานมาเป็นผู้ที่เป็นตัวแทนดูแลรับใช้พ่อแม่พี่น้องนะเจ้าอย่างไรวันนี้ก็ขอขอบคุณนะเจ้าขอบอกขอบใจทุกท่านที่ให้เกียรตินะเจ้ารับฟังแล้วก็ให้กำลังใจทีมงานอย่างต่างๆที่ให้การสนับสนุนแก้มหอมได้ดีเสมอมานะเจ้าวันนี้แก้มหอมขอลาไปก่อนนะเจ้าสวัสดีเจ้า